โอเคครับ ผมก็ขอกล่าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Project Zomboid กันเช่นเคยกันนะครับผม อยู่กับผมเองนะครับ Pakilla นะครับ ก็ขออภัยในความล่าช้าของผมด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากผมติดธุระนิดหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมสามารถมาทำการอัดวิดีโอต่อได้แล้ว โอเค ก็มาชมกันเลยครับ <laughs> ใน part ที่แล้วนั้น แม่ตัวละคร หลักเราอะได้ทำการโดนยิงตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เราเลยทำการให้คุณเทของเรานะฮะซึ่งคนแรกที่เราเจอนะฮะให้เป็นผู้นำคนใหม่แทนนะครับ อ๋อ ก็ มาดู stat ของคุณเทของเราดีกว่านะครับ คุณเท ก็คือ stealth ดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะทนกับความ สภาพอากาศได้ดีแล้วก็ หิว ยาก แล้วก็ หิวน้ำยาก รักษาแผลเร็ว แล้วก็เสียงเบากระเพาะเหล็กแล้วก็โชคดีนะฮะ แล้วก็มาดู skill ดีกว่านะผมนะครับ skill ก็ ที่ skill หลักๆที่เขาดีก็นี่ครับแม่งคือคุณเทนะ skill แม่ง1 2โอ้โห skill การยิงของเขาเวล6นะฮะซึ่งยิงแม่นกว่าตอนเรา เป็นร้อยเท่าพันเท่านะฮะ แม่งโอ้โหสุดยอดไปเลย ก็โอเคปกติคุณเจก็ใช้ปืน shotgun นะแต่ว่าผมได้ทำการเปลี่ยนให้เขาเป็นHK G33 Rifle นะฮะ ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะฮะ ส่วนในคลิปนี้ก็ แน่นอนเราจะไปแก้แค้นกันนะฮะ เพราะว่าเราประมาทนะโอเคเดี๋ยวผมขอ รถตู้ผมจะผมจะรถตู้นะนี่ไงรถตู้ฮะ ผมมานั่งได้แค่กี่คนเองนะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ รถ คันนี้แล้วกันแต่ว่าน้ำหนักคุณเทเขาน้ำหนักน้อยมากเลยฮะ โอเคอาหารเข้าตัวนะฮะน่าจะเป็นการเก็บผลผลิตจากตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บเข้าตรงนี้ก่อนนะผมดูว่าอันนี้น่าจะเป็นบั๊กนะปกติมันต้องเข้าตัว ไอ้คนไอ้ farmer แล้วก็ให้ farmer มาเก็บนะแต่เข้าตัวผมก็เลยช่างแม่งนะฮะ ไปเติมน้ำก่อน โอเคก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเกณฑ์ประชากรก่อนนะเอาไปสักประมาณ2คนนะฮะ โอเคเอา นาย ไม่ดีแต่แนวนี้ไม่ค่อยมีใหม่แล้วโอเคงั้นก็ตามเรามาหน่อยเรามาช่วยกันแก้แค้นให้หัวหน้าเราเถอะ คนนี้ก็ให้เฝ้าด้านหลังไปหนึ่งคนนะ แล้วก็ ตรงนี้เฝ้าหน้าหนึ่งคน ให้เอ้ยขอปืนช็อตกันมาดีกว่านะ โอเค เขา มากับเราที เราไปแก้แค้นให้หัวหน้าเรากันดีกว่า โอเคแล้วก็ follow นะฮะ ไปก่อนอื่นให้พวกเขารีแลกซ์ก่อนนะ ก่อนอื่นแล้วก็เราทำการ เอารถพังๆนี่ไปละ อันนี้ไป ปึ๊บ โอเคน้ำมันเยอะไหม ก็พอสมควรนะโอเคแล้วเราจะไปเดี๋ยวขอเงียบ ไม่ดีกว่าเราไปแก้แค้นกันดีกว่านะฮะ โอเคพวกนายมาแล้วเราไปแก้แค้นกันเถอะ เดี๋ยวนั่งได้กี่คนมาคันนี้ โอเค ก่อนอื่นก็เราพวกเขามานะ เอาขึ้นรถแม่ มานี่ฮัลโหล Follow me แล้วไอ้เผาไปไหนแล้วไอ้คนอื่นไปไหนวะ เฮ้ยมานี่ไปไหนมาแก้แค้นกันป้า เราต้องแก้แค้นนะอันนี้เราไปเป็นตี้นะ โอเค follow ขึ้นมาโอเค ไปมุ่งหน้าไปร้านปืนนี่ ที่เดิมนะที่เป็นโจทย์กับเราเราก็ต้องไปชำระแค้นนะฮะ โอเคทำแลบสักครู่นะครับ นี่คือ ได้ว่าศพเราอยู่แถวนี้นะ นี่ไงฮะ ขอยืมหน่อยนะหัวหน้า เก่า อุ้ยเขาบวกกันแล้วเขาบวกกันแล้ว เอ้ยเอ็งอยู่ไหน เอ้าก็บวกกันแล้วเอ้ยพวกน้าไปไหนวะ เอ้า คุณนั้นไม่อยู่แล้ว พวกมันรู้เหรอว่าพวกเราจะมากลับมาแก้แค้นแม่งเอ้ย มันหนีไปแล้วฮะ เฮ้ยแต่ของปืนเราโคตร โอ้ ปืนน่าใช้นั้นเลยอะ สมแล้วไปร้านปืนนะ โอ้โห โอ้โห ปืนโคตรเยอะ <laughs> ปืนโคตรเยอะเลยฮะ แต่เราจะมาแก้แค้นเราไม่ได้แก้แค้นนะ มันหายไปไหนวะเนี่ย <coughs> โอเค ก่อนอื่นเราจะต้องเอาศพหัวหน้าเราไปฝังนะฮะ โอเคงั้นก็ เอาศพเข้ามา เอาปืนเก็บกระเป๋า ก่อนอื่นเรา เอาศพหัวหน้าคนก่อนเอาไปยัด ที่นี่แล้วกัน เอาไป ที่บอกด้วย โอ้สุดท้ายเราไม่ได้มาแก้แค้นนะเรามากู้ศพ เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ คนนี้น่าได้กี่คนวะขอดูก่อนนะ โอเคได้อยู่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 ได้ เวนเอ้ยโอเค เราก็ได้ทำกัน แม่งเอ้ยไม่ได้มาแก้แค้นว่ะอุ้ยเสียดายว่ะแม่งเอ้ยหายไปไหนวะ มันหนีไปแล้วว่ะท่านผู้ชม ให้ผมทำยังไงอ่ะ เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราขนขอแม่งยังมีนั่งมาโอเค โอเคเราขน ของก่อนนะ <laughs> กดอันนี้กลับบ้านพรุ่งนี้กลับบ้านนะแม่งไอ้บ้านของมันจะเต็มอยู่แล้ว โอเคสักครู่นะครับทำไหนกันเลย โอเคก็ใน timelapse นะครับผมก็ได้ทำการ ขนอาวุธขึ้นมาเรียนที่เรียบร้อยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าแม่งรกมากๆบอกตรงโคตรรกเลยฮะ แม่งเยอะจะจัดเลยฮะโอเคนะเดี๋ยวผมจะมีแผนว่า ผมจะสร้างแบบที่เก็บของแบบปืนนี้พวกนี้โดยเฉพาะเลยคือแบบแยกเป็นโซนๆนะว่าเอ้ย นี่โซน.56นะอันนี้โซนจุด99 มมนะอะไรประมาณนี้แหละครับคือตอนนี้ปืนเราไม่โคตรเยอะมากเลย ที่สุดเลยฮะโอเคเอาไปที่พื้นโง่ๆก่อนเลย โอ เค แล้วก็ดับไปที่ปืนงงไปที่พื้นโง่ๆเลยอะ โอเคโอ้โหกระเป๋าวางขึ้นเยอะเลย ก็ เอาดับผ่านไปก่อนนะ โอเค อ่า ก่อนอื่นนะฮะ เรามาฝัง แล้วเมื่อไหร่สองคนนี้จะออกมาเนี่ยฮัลโหลออกมา ออกมาแล้วคนหนึ่งก็ออกมา มา โอเค ก่อนอื่นผมขอเอาศพ ของ อดีตหัวหน้าเราไป ฝังกันดีกว่านะเพื่อไว้อาลัยแต่แก่เขานะฮะ โอเค น่าเสียดายจริงๆที่อยู่เห็นความเติบโตของหมู่บ้านเรานะฮะ โอเคตอบศพไว้ ส่วนของของเขาก็ ฝังไปทางนี้แหละ ว่า ที่ของส่วนตัวเขานะ ในก่อนอื่นจะทำการฝังศพเขาดีกว่านะ เพราะว่าโอเคไป แล้วก็ปิดหลุมก่อนเดี๋ยว พั่วเดี๋ยวพั่ว เอาพั่วไหนวะ เดี๋ยวผมไปเอาพั่วก่อนนะผมจำได้ว่านี่อยู่ชั้นบนปะ เนี่ยตรงนี้ก็มีนี่ พั่ว เอโชเวล มา แล้วก็มาฝังศพกันเลย โอเค ฝังไปเลยฮะ เรียบร้อย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะ แต่อย่างน้อยเราก็ทำการฝังศพให้เขาแล้วล่ะ อย่างน่าจะดีขึ้นนะ โอเคนะ ก่อนอื่นผมขอดูแลตัวเองก่อนสักครู่เลยนะ ว่าคลิปนี้อาจจะสั้นไปแต่ผมมีแผนนะผมจะคิดอะไรออกนะฮะ ก็คือ เนื่องจากในเมืองนะผมเห็นซอมบี้ไม่โคตรเยอะเลยนะทีนี้ผมจะขน คนของผมเนี่ยไปสู้ซอมบี้นะฮะ ใช่แล้วไปสู้ซอมบี้นะ คือแบบว่า ให้แบบซอมบี้แบบ น้อยให้แบบมันจำนวนลดลงหน่อยนะฮะแต่ว่า ตรงนี้อาจจะมีคนตายก็ได้นะฮะ หรืออาจจะไม่ ฝีมือและความสามัคคีของแต่ละคนแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ไม่อายกูเต็มมะเนี่ย อาหารเต็ม โอเคเดี๋ยวผม ต้อง ไปเอาน้ำออกเลย เอาไว้ที่พื้น แล้วนี่เก็บไป อาหารเต็มมะเนี่ย เนี่ยโอเคแผนของผมคือผมจะทำการสร้างบ้านตรงนี้นะ อารมณ์ประมาณบ้านแหละครับบ้านเพื่อเก็บ อุปกรณ์อาวุธต่างๆนะฮะ แล้วความหนาแน่นต้องปลอดภัยต้องสูงเลยนะ เดี๋ยวเราย้ายตู้เย็นของที่นี่มาก่อนนะ ปึ๊บโอเคเข้าไปที่บ้านเรา เพราะว่าเราจะได้ เก็บของได้เพิ่มขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคไว้ตรงนี้ ตึม แล้วก็เอา ไป ผักสมควรเราโคตรเยอะมากเลยฮะ ไม่ขาดแคลนเท่าไหร่นะ โอเคแต่ก็เดี๋ยวผมต้องขอพักก่อนนะฮะ นี่คือแบบ ดูมาทั้งวันละเอ้ยขนของมาทั้งวัน เอาละก่อน เฮ้ยฉันรู้สึกไม่สบายเหรอ เอาแล้วทำไม เรารู้สึกไม่สบายเฉย เปล่าวะไม่ดี เฮ้ย มีโจรบุกมาบุกบ้าน ยิงมันยิงมัน เออยิงมันยิงมัน เออสวยโอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้โหขอรู้ศพเขาเลยฮะ อาหารอีกแล้วฮะโอเค เฮ้ยมีโจรบุกมาตรงนี้เหรอ ไม่โจรบุกบ้านเราบ่อยยังวะ เดี๋ยวเก็บอาหารก่อนนะ เก็บ โอเคเอามันก็กากๆนะมันรู้ผม มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกันเลยพวกนี้ โอเคแล้วก็เอาอาหารไปเก็บก่อนนะ อาหาร เก็บที่ไหนได้บ้างเนี่ยโอเคที่ ไป ปึ๊บโอเคโอ้โหบอกเลยอาหารเราโคตรเหลือเฟือเลยฮะ ไอหมอนี่เหรอ อุ้ยไอหมอนี่มี อุ้ยกระสุนเอฟโอ้โหปืนเราไม่โคตรเยอะมาก คือเราไม่ขาดแคลนปืนแล้วจังหวะนี้นะฮะ โอเค โอ้โห บอกเลยของไม่เกินกาดมากเลยตอนนี้ เอาไปตรงนี้ก่อน ก็ทิ้งไปตรงนี้ปึ๊บโอเค ของผมก่อนมานะฮะ โอเคแล้วคนนี้ค่อยมาคนนี้หลังก็ได้นะฮะ ปึ๊บเอฟมาปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ศูนย์นี้มา .56นะฮะ ว่าเราได้ใช้จับแน่เลย แต่ว่าไม่ใช่ในคลิปนี้นะครับ แน่นอนคลิปอื่นเดี๋ยวผมจะรีบลงให้ได้ที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมกระสุนก่อนดีกว่านะฮะ โอเค เราเอาให้หมดเลย เอาไป โอเคครับก็ขอคลิปนี้มัน สั้นไปผมก็ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะว่า ยังไงดีอะ คือคอนเทนต์หลักของผมอาจจะมาแก้แค้นแต่สู้นานกว่านี้แต่ว่าแม่งหายไปไหนก็นะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าคลิปหน้านะอาจจะยาวมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการที่ผมจะไปถล่มในเมืองนะฮะ คือผมจะยกตี้ผมไปถล่มในเมืองเลย ฮ่า แน่นอนครับอาจจะมีคนเสียชีวิตแน่นอนนะเพราะว่าในเมืองนั้นซอมบี้ไม่โคตรเยอะเลยนะ คือผมจะขนคนบางส่วนไป เคลียร์ในเมืองนะฮะ ด้วยปืนนะฮะโอเคครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมต่อไปอาจจะมาลงเร็วเร็วกว่านี้นะเพราะว่าผมอาจจะชดเชยคลิปที่ช้านะครับ อาจจะมาเร็วกว่านี้ใช่ครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายรักทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและให้เป็นกำลังใจมาตลอดนะครับ อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าคอนเทนต์มีแค่นี้จริงๆเพราะผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะฮะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะครับสวัสดีครับ